โอ้ยเย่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 
ว่าไง TAMACOT มังโคจิ Adventure ตอนพระอาทิตย์
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย วิ่งเล่นไล่จับกันเนี่ย มาเคจิบินเร็วมากเลยนะ
ตั้งแต่มังโคจิออกจากโลกของ TAMACOT ก็เอาแต่วิ่งเล่นไล่จับกับมาเคจิทุกวัน
อยู่แล้วสิ มาเคจิเป็นเมฆนี่ เมฆที่อยู่บนท้องฟ้าบินกันเร็วทุกคนนะ
ท้องฟ้า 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 ท้องฟ้าที่โลกเนี่ย สว่างจังเลยนะมาเคจิทำให้เราวิ่งเล่นได้สนุกทั้งวันเลย
แน่นอนมังโคจิก็เพราะคุณพระอาทิตย์ไง
คุณพระอาทิตย์ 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 คืออะไรใหญ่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 
มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือพระอาทิตย์ หรือว่าที่ TAMACOT จะไม่มีพระอาทิตย์นะ
คุณพระอาทิตย์ก็คืออะไรวงกลมกลมใหญ่ๆที่อยู่บนฟ้ากับเมฆอย่างพวกเราไง
วงกลมๆ
ใช่ใช่แต่วงใหญ่กว่านั้น
วงกลม
โอ้โห ใหญ่มากแต่คุณพระอาทิตย์ใหญ่กว่านั้นอีกเยอะ
ๆโอ้ยไม่ไหวแล้วมังโคจิวาดวงกลมได้ใหญ่แค่นี้อะมาเคจิ
มังโคจิรู้จักวงกลมแล้ว แล้วมีอะไรที่เป็นวงกลมอีกนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกลมเหมือนลูกบอล กลมเหมือนลูกแตงโม กลมเหมือนโลกใบนี้
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่ไงคุณพระอาทิตย์เป็นวงกลมใหญ่ๆอยู่บนฟ้าที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นกับพวกเรา
คุณพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sun S U N sun
พระอาทิตย์ sun พระอาทิตย์ sun พระอาทิตย์ sun S U N sun
ส่วนสีสดใสของคุณพระอาทิตย์นี่คือสีแดง มังโคจิต้องระบายสีเพิ่มอีกหน่อยนะ
สีแดง สีแดง สีแดง
เหมือนมากเลยมังโคจิ
แล้วคุณพระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้อยู่กับเราทั้งวันหรอกนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆคุณพระอาทิตย์ก็จะกลับบ้านแล้ว
อ้าว ทำไมต้องรอเย็นๆล่ะครับ อยากกลับตอนไหนคุณพระอาทิตย์ก็กลับไปเลยเซ
ไม่ได้ไม่ได้ คุณพระอาทิตย์เป็นคนตรงต่อเวลามากๆ ทั้งเวลาตื่นนอนและเวลากลับบ้าน
ทำไมล่ะครับ คุณพระอาทิตย์ไม่เคยป่วย ไม่เคยตื่นสายเลยล่ะครับ
ใช่แล้ว คุณพระอาทิตย์ไม่เคยป่วย ไม่เคยตื่นสายเลยล่ะ ก็เพราะมีอีกหลายๆคนที่ต้องการให้คุณพระอาทิตย์ช่วยนะสิ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ดอกไม้ คุณนก และสัตว์ต่างๆ ถ้าไม่มีคุณพระอาทิตย์แล้วก็ คุณต้นไม้ คุณดอกไม้ก็ไม่สามารถโตได้ มังโคจิก็จะไม่มีอะไรกิน ส่วนคุณนกและสัตว์อื่นๆ ก็จะออกไปหาอาหารไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมังโคจิก็หิวแย่เลยล่ะสิ
<laughs> ส่วนเด็กๆที่โลกก็ต้องให้คุณพระอาทิตย์คอยบอกเวลาต่างๆด้วยนะ โดยเฉพาะเวลากินข้าว
ยังไงอะหมาเคจิ
ก็พอคุณพระอาทิตย์ตื่นนอนใหม่ๆ ออกมาที่โลกก็จะเป็นเวลาอาหารเช้า
อาหารเช้าอาหารเช้าอาหารเช้า
ตอนคุณพระอาทิตย์อยู่บนหัวเราพอดี ก็จะเป็นเวลาเที่ยงวัน ก็ต้องเป็นเวลาของอาหารกลางวัน
อาหารกลางวันอาหารกลางวันอาหารกลางวัน
พอก่อนคุณพระอาทิตย์จะกลับบ้าน ก็จะเป็นเวลาของอาหารเย็น
อาหารเย็นอาหารเย็นอาหารเย็น นี่ที่โลกนี่กินอาหารตั้งสามครั้งเลยเหรอ
ตกใจอะไรมังโคจิ ที่โลก TAMACOT กินกันแค่มื้อเดียวเหรอ อ้าว เด็กๆ อย่าลืมกินข้าวให้ครบสามมื้อนะครับ
นี่ไง ใกล้ถึงเวลาที่คุณพระอาทิตย์จะกลับบ้านแล้วมังโคจิ
บายบายคุณพระอาทิตย์พรุ่งนี้เล่นกันใหม่นะแต่เอ๊ะนี่ก็แสดงว่าเราต้องได้เวลาอาหารเย็นแล้วใช่ไหมมังโคจิท้องร้องแล้วอ่ะ
ได้ทีเลยนะ มังโคจิ